นายนวิน อินทจักรเกษตรจังหวัดเชียงราย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจังหวัดเชียงราย มีทั้งหมด สิบแปด ศูนย์ อำเภอละ หนึ่ง ศูนย์ มีบทบาทสำคัญโดยเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้เรื่องการจัดการดินและปุ๋ยที่ถูกต้องให้กับเกษตรกรในชุมชน โดยผ่านการจัดกระบวนการเรียนรู้และแปลงเรียนรู้ ให้บริการการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น ทำให้เกษตรกรทราบถึงปริมาณธาตุอาหารหลักในพื้นที่ของตนเอง และได้ใส่ปุ๋ยได้อย่างเหมาะสม ซึ่งจะเป็นการช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมี ทั้งช่วยเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตทำให้ต้นพืชที่ปลูกแข็งแรง ไม่อ่อนแอต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลง ทั้งนำไปสู่การลดการใช้สารเคมีที่จะป้องกันกำจัดศัตรูพืช ที่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและตัวของเกษตรกรครับ